โคมไฟมินิมอลได้มาแล้วเนี่ยมันต่อยังไง ในกล่องเนี่ยมันจะมี manual มาให้เพื่อนๆแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาต่อตาม manual นะ ภายในกล่องเนี่ยมันก็จะมีตัวฐานนะ แล้วก็มีหลอดไฟ แล้วก็มีตะแกรงเขาเรียกว่าตะแกรงหรือเปล่า แล้วก็มีอันนี้นะคะ ที่เอาไว้ใส่ตรงโคมไฟนะ ซึ่งมันจะมีรูตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตที่รูตรงนี้นะ มันจะมีรูๆแบบนี้ให้เราเอาสอดเข้ากับเหล็กนี่นะคะ ตรงนี้ สอดในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ ค่อยๆร้อย ค่อยๆสอดไปนะ จนมันออกมารูปแบบหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาไปต่อกับตัวฐานของโคมไฟนะคะ แล้วก็ มันไม่ได้ใส่แบบนี้นะ อันนี้คือคนทำแกง <laughs> พอเราใส่ตัวเหล็กเนี่ยครบทุกรูแล้วนะ เราก็จะทำการดันอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันคลุมตัวเหล็กนี้นะ นี่ก็ดันลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็ค่อยๆดันนะคะ น้องก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะเอาไปต่อกับฐานนะคะ ต่อไปก่อนแล้วมันจะมีวงแหวนให้ด้วยนะอีกอันนึงอะ่ะ เราก็ต่อตัวนี้กับตัวฐานไปก่อนเลยนะคะ นี่มันจะมีเกลียวมาอีกอันนึงนะที่ให้มาด้วยในกล่องนะคะ ซึ่งตัวไฟโคมไฟวันนี้มันเป็นสีที่เป็นสีขาวนะ ก็ถ้าแต่งห้องเป็นสไตล์มินิมอลอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเข้ากันมากเลย อันนี้คือตัวที่สำลีบอกนะ เราก็เอามาต่อนะคะ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ติดหลอดไฟได้นะ อันนี้นะคะจะเป็นเกลียว ก็เอาเกลียวเนี่ยไปต่อนะกับตัวฐาน นี่พี่ฟิวโชว์ให้ดูนะคะ ก็ต่อแบบนี้เลย ก็ทำการหมุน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 กับฐานนะคะ ให้มันแน่นนะ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราเน้นแบบให้มันแข็งแรงเราก็จะต้องหมุนให้มันแน่นนิดนึงนะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะสำลีลองให้พี่ฟิวคว่ำคว่ำดูโอเค แน่นดีนะ จากนั้นพี่ฟิวก็จะใส่หลอดไฟนะคะ พี่ฟิวคือต่อเสร็จก่อนแล้วค่อยใส่หลอดไฟทีหลังนะ นี่อันนี้คือหลอดไฟนะ ก็ใส่ลงไปแล้วก็หมุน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 นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาลอง เปิดไฟกันดูดีกว่าค่ะว่าแสงจะออกมาแบบประมาณไหน สำลีก็จะเอาไปเสียบกับปลั๊กไฟแบบปลั๊กพ่วงธรรมดาเลยนะ อันนี้สายของเขานะคะ ก็ยังไม่ได้แกะเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวมาลองดูมาดูกันว่าพอสำเร็จแล้วเนี่ยออกมาจะเป็นยังไงใช่แดง
อ่ากันเลยดีกว่า
<laughs> แสงไฟก็จะจ้านิดนึงนะคะ นี่มันก็จะออกเป็นสีประมาณนี้เลยนะคะ เหมาะสำหรับเอาไปแต่งเป็น ห้องสไตล์มินิมอลนะ ประมาณนี้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะ บ๊ายบาย